เพชรพันล้านได้ไปแล้วไงซื้อไปแล้วไง
สวยมากเลย
อะไรอย่างอืมเอาใช้ชวนได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้ต้นสวยเลยหัวหัวหัวทั้งหมดอย่าคูกลับไปผ้าเลยหัว
จริงๆใบใบเนี่ยครับ จริงๆใบพื้นมันจะเป็นสีแดง
อะไรอะ
ถ้าถ้ามัน ถ้าเล็กๆมันจะมีอย่างนี้
ออมชมพูอืมออมชมพูมันเป็นตระกูลออมจริงไม่ใช่บอล
ตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ
บ้านตะเกียบเยอะแยะ
แล้วถ้าเราซื้อเล็กๆมาถ้ามันเป็นสีใด
ไม่ใช่บอล ไม่ไม่ไม่ใช่ ออมแพงแล้ว
แต่ของหนูป้ายทุกใบค่ะ แดงคือแดง เขียวคือเขียว จะไม่มีตุ่ม
ส่วนนี้นะ
หนูขอทศกัณฐ์ใบนึงได้ปะทักมาเลย
เขามาเอาไปหมดเขาบอกในที่ไปเป็นแสนแต่คนนั้นน่ะมาแต่เช้าเรามาไม่ทันเขา
เออเชลไอ้เหี้ย
เรามาถึงนี้ก็เที่ยงแล้วเขามาก่อน
เชลเออ
แล้วเดี๋ยวเดินดูอีกรอบหนึงไหมฮะ
เชล
อันนี้สวยอันนี้ม่วงมงคล
อะไรนี้ม่วงมงคลปะ
เออมันไม่ค่อยมีไงเราไม่ค่อยเจอ
เออ เลอะเลย มีหัวไหมครับเนี่ย
ไม้มีหัวครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
ห้าพันครับเปิดไปครับ
ขายห้าพันหัวแค่ไหน หัวใหญ่ไหม
หัวใหญ่ครับ หัวน้องๆกับปั้นเลยครับ
อันนี้เป็นไม้โบราณใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยไหมเถอะม่วงมงคล
สวยดีนะ
ถ้าเต็มฟอร์มมันจะสวยกว่านี้ครับใบใหญ่แล้วมันจะสวย
อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเขามีข้อหากันว่าแดงสยามกับเผาลงกาครับฮนุมานเผาลงกา
อันเดียวกันเหรอ
ยังยังวิเคราะห์กันไม่ถูกครับว่าเป็นตัวไหนแน่
ตะกี้ไม่ได้ตรงนู้นมาเขาบอกก้านมันดำเขาบอกเขาเขาเผาลงกา
ก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ แต่เขาว่าแดงสยามจะหายากกว่าเผาลงกาอีก
อ๋อเอออย่างงี้อย่างงี้ขายเท่าไหร่
ผมก็ไม่ นี่ขายห้าพันเหมือนกันครับขาย
อันนี้
อ๋อ
ตังแม่
เท่าไหร่เนี่ย
อันนั้นสองพันห้าครับอันนั้นไม่ไม่รู้ชื่อครับตัวนั้น
ไม้ ไม้เมล็ด ลูกไม้
อันนี้ก็มีหัวใช่ไหม
มีหัวแล้วครับตัวเนี้ย
อันนี้พี่ปลูกเองหรือยังไง
อันนี้ผมปลูกเองครับ
อันนี้ไง
อันนั้นปลูกเองเหมือนกัน
ปลูกเองทั้งนั้น
ครับ
ลดได้เท่าไหร่พี่
ต่อมาครับ ขายได้ขายห้าเลยครับ
สองต้นแปดพัน นี่กับนี่
ขออีกสัก
นี่เขาเรียกอะไรเนาะ
ห้าร้อยได้ไหมครับอันนั้นม่วงมงคลครับ
อ๋อม่วงมงคล
อ๋อมงคล
ใบมันได้
ขอสักห้าร้อยได้ไหม
เนี่ยเขานี่นะ
ครับผม
อ่ะให้พ่อค้าไป
อ่าจัดครับผม
อ่ะห่อเลย เธอถือถือถ่ายรูปโชว์หน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย นี่ถ่ายรูปถือตรงนี้เฮ้ย
เดี๋ยวเป็น
ขาย
จะถ่ายเขาให้เขาถือ.